วันนี้พี่นุ่นเพิ่งกลับมาจากซื้อของนะคะ พี่นุ่นจะให้ดูค่ะว่าเงินหนึ่งร้อยสองยูโรที่ไปซื้อของวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ <laughs> ของมันราคาขึ้นค่ะช่วงเนี้ย ก็จะมีอ่าพี่นุ่นก็จะได้ขนมปังโฮมบีทนะคะ ก็จะเป็นขนมปังแบบ อ่าพี่นุ่นจะชอบไม่ขัดสีจ้ะ ก็จะได้อ่า มีพืชพันธุ์ในในนี้ด้วยค่ะ ก็คือ มันมีประโยชน์นะคะ ก็เลยเลือกอันนี้นะคะ ขนมปังโฮมวีต ไข่ไก่ อันนี้ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ มันจะออกเป็นสีขาว แต่ไม่ใช่ไข่เป็ดค่ะ เป็นไข่ไก่ แพ็คนี้นะคะ ก็ได้มาไข่ไก่ นี่ ได้ปลามาค่ะ กินได้ หลายวันเลยค่ะ พี่นุ่นก็จะแบ่งใส่ ตู้เย็น แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ ชอบกิน มีแอปเปิล มีมะเขือเทศจะเอาไว้ตำส้มตำ ก็จะมีผักอ่า อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายอะค่ะ ขึ้นช่ายที่นี่นะคะ ก็จะเป็นใบเล็กๆ แล้วก็จะมีแตงนะคะ แตง พี่นุ่นก็ไว้บางทีก็ตำแตงกิน บางทีก็เอามากินกับอาอาหารลาวๆแบบพวก ป่นปลาหรือว่าลาบเนี้ยค่ะ พี่นุ่นก็ชอบทำกินก็ ขาดไม่ได้ นี่เป็นผัก ก็จะมีผัก ผักกะหล่ำตัวนี้ค่ะ เป็นผักกาดผักกาดห่อนะคะ บูมอ่าเขาเขาจะเหมือนสลัดเลยค่ะ แต่เขาจะเป็นแบบ เป็นห่อเนาะ อันนี้อร่อยค่ะกรอบ เอามาผัดก็ได้กินสดก็อร่อยจ้ะ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีมันนะคะ มันหวาน มีปาปริก้า มีบรอกโคลี อันนี้มีก็มีประโยชน์ค่ะ ผักพวกนี้บางทีพี่นุ่นขี้เกียจหาพี่นุ่นก็ ซื้อแบบที่เขาหั่นมาแล้วก็มีหลายอย่างนะคะ ก็ มีแครอทจ้า แครอท ก็จะเน้นกินของมีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม อันนี้ก็จะเป็น มันเหมือนกับ ใบ ใบแมงลักนะคะ ตัวนี้จะกลิ่นหอมเอาไว้ใส่อ่อมค่ะ ตัวนี้ด้วยพี่นุ๊กก็เอาไว้ใส่อ่อม อันนี้ก็ใส่ลาบด้วย นี่จะเป็นพวกผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมถั่วเหลืองค่ะ พี่นุ่นเลือกเอาที่ no sugar นะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาล เพราะพี่นุ่น ไม่ไม่ทานนมวัวค่ะ เพราะพี่นุ่นหันมาทานนมที่ได้จากโปรตีนจากพืชนะคะ ก็เป็นนมจากถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอันนี้ขาดไม่ได้คือ แฟนพี่นุ่นเขาชอบทานนะคะก็เลยต้องซื้อไว้ ที่บ้านก็จะไม่ไม่กินขนมขบเคี้ยวค่ะเพราะว่าพวกมันฝรั่งกรอบพวกเลสเงี้ยค่ะมันก็ทำให้อ้วนเนาะก็หันมากินแบบถั่ว ถั่วแบบนี้ดีกว่าค่ะมีประโยชน์กับสุขภาพโปรตีนแล้วก็เขาก็จะ คือมันไม่ทำให้อ้วนนะคะถ้าเราเปลี่ยนมากินแบบนี้ดีกว่าดีกว่าไปกินของขบเคี้ยวแบบพวกแป้งพวกทอดอ่ามันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันทำลายสุขภาพเราด้วยค่ะทำให้เราอ้วนนั่นเองอ้วนเร็วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเอ่อ ลูกเกดถ้าบ้านเราก็เรียกลูกเกดเนาะมันจะเป็นองุ่นอบแห้งค่ะ ตัวนี้พี่นุ่นชอบกินเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันอร่อยมันก็กินเวลาเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ก็แม่ย่าพี่นุ่นเขาก็สั่งซื้อด้วยเพราะว่าแกชอบทำขนมปังใส่ไส้ลูกเกดค่ะก็ก็เลยซื้อมาสองห่อให้พี่นุ่นห่อหนึ่งแล้วก็ ให้แม่ย่าห่อหนึ่งนะคะ มันก็ต้อง คุยแบ่งไว้ให้แก มีเห็ดหอมจ้าเห็ด เห็ดตัวนี้ก็ทำกิน เอาไว้ทำกินมีประโยชน์มันฝรั่งค่ะอันนี้ของพ่อใหญ่นะ มันฝรั่งก็ไม่ทำให้อ้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอา อาหารตอนเช้าของเขา กินกับขนมปังตอนเช้าเป็นเป็นแฮมนะคะ แล้วก็จะมีสเต็กจ้าสเต็กสองชิ้นนี้ก็ เกือบสิบยูโรแล้วค่ะ ก็สองชิ้นนี้ก็สิบยูโรบ้านเราก็สามร้อยเจ็ดสิบค่ะเนี่ยสองชิ้นนี้ก็สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็จะมีเนื้อวัวเป็นชิ้นนะคะเนื้อวัวสันนะคะพี่นุ่นเอาไว้ทำลาบหรือว่าเอาไว้ ทำหมูทำเนื้อแดดเดียวเนี่ยพี่นุ่นก็ชอบเอามาทำ ได้เนื้อมาอันนี้ก็จะเป็นไก่จ้าเป็นไก่ เป็นน่องไก่นะคะเอาไว้เข้าไมโครเวฟตัวนี้ ลองดูค่ะไม่เคยไม่เคยเอามากินพี่นุ่นก็จะลองลองดูค่ะว่าอร่อยไหม ก็จะมี ลุมเปียค่ะ ลุมเปียที่จริงที่บ้านก็มีนะแต่แกอยากกินนะคะก็ตามใจ สองชิ้นนี้สี่ยูโรนะคะ ตกชิ้นละแปดสิบบาทนะคะเนี่ย อันนี้ก็กาแฟค่ะกาแฟค่ะไม่ได้ที่บ้านแล้วก็จะมีน่องไก่ น่องไก่ปีกไก่พี่นุ่นก็เอาไว้ทำเผื่ออ่อมไก่หรือว่าต้ม เอ่อต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ซดร้อนๆที่นั่นค่ะ แล้วก็ เอ่อจะเก็บเข้าที่แล้วนะคะ โอเค พี่นุ่นก็จะเก็บ เก็บเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ เออ ลืมลืมบอกไปนะ
Zet de bloemen daar,
อ่า พี่นุ่นก็ได้
bloem.
ได้กระถางดอกไม้มาสองกระถางนะคะ เดี๋ยวนะ
Careful, it's water here on it. Yeah?
เนี่ยค่ะ ก็กระถางละสี่ยูโรจ้ะพี่นุ่นเห็นมันสวย เพราะว่าเรามีหน้าต่างเนาะ เราก็อยากเอามาตั้งไว้ตรงหน้าต่าง มันก็ทำให้สวยดี แล้วอันนี้กระถางหนึ่งนะคะ ที่พี่นุ่นซื้อมา เนี่ย อันนี้ก็สวยน่ารัก ก็เห็นมันสวยดีจ้ะ ก็เลยต้อง อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ เป็นของปลอม <laughs> อันนี้ก็ของปลอม โอเค เนี่ยค่ะ วันนี้พี่นุ่นก็เอารายการที่พี่นุ่นไปช้อปปิ้งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่วงนี้ที่เนเธอร์แลนด์โควิดระบาดหนักมากเลยค่ะ ภายในอาทิตย์เดียวนะคะ ขึ้นเป็นหลักล้านเลยค่ะ ก็คือส่วนมากจะไม่ฉีดวัคซีนกันก็ติดกันง่าย ก็ดูแลสุขภาพก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่นุ่นก็จะเก็บของของพี่นุ่นให้เรียบร้อยนะคะ เข้าตู้เย็นเข้าช่องฟิตให้เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้พี่นุ่นก็ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่นุ่นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ